ผมเกลียดชังคนแบบนี้แล้วคนที่ประพฤติอย่างเงี้ยคือคงทำจนเคยพวกคนแบบเนี้ยมันน่ารังเกียจ
พี่ปูเคยทะเลาะกับแฟนเพลงที่มาก่อความวุ่นวายในคอนเสิร์ตพี่ปูบ้างไหมครับ
แล้วก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย
เออ
แล้วจ้องหน้า
เออเออ
มันเครียดนะ
พี่บอกว่าพี่ไม่ชอบไปต่างประเทศเลย
ผมไปเล่นออสเตรเลียจำได้ว่าโจกับก้องเขานั่งข้างหน้าไปหน่อย
ครับ
เราก็อายเขา
ในในอดีตเนี่ยพี่เคยมีปัญหากับพี่ดุกคาราบาวจริงไหมครับ
มึงก็มีเสรีภาพกูก็มี
เออ
มือของกูกูจะจับหรือไม่จับใครก็ได้
เคยมีปัญหา ถึงขนาดว่าโดนปืนจ่ออะไรต่ออะไรเอ้ย
นักร้องคนนี้ปัญหาเยอะเหลือเกิน
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อหรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ พี่ปูแล้วเวลาที่เราไปไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยพี่เนื่องจากว่าเพลงพี่ปูเพลงเพื่อชีวิตแล้วบางทีเนี่ยก็จะมีกลุ่มน้องๆนะนักศึกษาหรือวัยรุ่นอะไรเงี้ยมาโอ้โหอาละวาดกันในงานบ้างมีเรื่องมีราวงานไหนที่แบบหนักที่สุดเลยพี่เท่าที่ผ่านมาที่เป็นความทรงจำเลยไอ้แม่ง
โดยเฉลี่ยมันพอๆกันแต่ว่าถ้างานที่ งานที่ทำให้ล่มแล้วก็ เสียใจนะคือตอนยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปี
คอนเสิร์ต
พงษ์สิทธิ์ คำภีร์
ใช่
ก็คือสิบปีที่แล้วที่ที่ไหนพี่
ใช่ครับ ที่ลานหน้า หน้าอิมแพค
คอนเสิร์ตใหญ่
ใหญ่นะ
โอ้แล้วถึงขั้นต้องเลิกเลย
ใช่ใช่
อันนั้นเสียใจมากเลย
อืมเสียใจต้องต้องเลิกเพราะว่ามันมัน
มันไม่หยุด
มันชุลมุนมาก
ไม่หยุด
ฮะไม่
งานนั้น
จัดการไม่ได้
โอ้เหรอ
อืมจัดการไม่ได้
พี่ปูครับความสำเร็จที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยพี่นะเงินทองเนี่ยแน่นอนว่าก็พอสมควรพี่ปูใช้เงินไปกับอะไรบ้างพี่อ่ะผมยกตัวอย่างนะพี่ๆที่ประสบความสำเร็จอย่างพี่แอดพี่เล็กเนี่ยพี่ชายสุดที่รักของพี่เนี่ยก็ขับมอไซค์นะซื้ออะไรเงี้ยก็ก็เป็นเป็นอารมณ์ของคนที่แบบเออทำงานมาเราก็ประสบความสำเร็จเราก็อยากจะให้รางวัลกับตัวเองบ้างพี่ปูทำอะไรบ้างพี่เรื่องพวกนี้
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่มี
ไม่ทำอะไรเลย
เนี่ยพี่โทษนะพี่โทษนะ โทษนะผู้ชมดูดิ โนเกีย ผมเห็นนะไปทุกรายการแล้วเขาแซวพี่ปูทุกรายการเรื่องโทรศัพท์จะเป็นรุ่นใหม่กว่าสามสามหนึ่งศูนย์นิดนึง เนี่ยนะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยพี่ปูแบบว่าคลาสสิกมาก
ผมมีกีตาร์ ก็ผมเป็นนักเป็นนักดนตรีมันไม่ใช่สะสม
ซื้อแต่กีตาร์
ใช้ใช้เครื่องมือให้มันดี
อืม
มันก็ต้องซื้ออยู่เรื่อยแต่ว่ามันได้ใช้ไง
ครับ อืม
ใช้งานมันผมซื้ออะไรที่ได้ใช้ก็
อะไรบ้างรถรถยนต์
ไม่
เอารถยนต์ก็ใช้ธรรมดา
ไม่ได้ขับรถ ไม่ได้ขับรถมา หลายปีแล้วอยู่
เอาพี่เดินทางไปไหนมาไหนไง
อยู่แต่รถตู้
อ๋อ
อยู่แต่รถตู้
ก็เป็นรถตู้ทีมงานบ้างอะไรบ้าง
ผมขับรถไม่ดีเลยผมขับช้าแต่อันตราย
เป็นยังไงพี่ <laughs> มีแต่คนขับช้า
ผมขับช้า
ขับเร็วถึงอันตราย
ระวัง เงอะงะ
เหรอ
ขับรถ
พี่ปูไม่ชอบขับรถว่างั้นเถอะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
มอไซค์มีเขาไหม
ไม่มี
แบบพี่เล็กอ่ะไม่มี
ไม่มีไม่มี
น้าแอดก็ไม่มี
ไม่มี
ผู้ชายชอบปืนชอบรถชอบนาฬิกาชอบ ไม่มี
ไม่มี คือปืนผมเกลียดเลยพกไปแล้วไม่รู้จะไปยิงใคร
<laughs>
เป็นภาระ
นะเออ
เอาจะพกปืนจะไปยิงใครอ่ะ
เขาไม่มีเลยพี่แอคไงเอาไว้แบบแหมซ้อมยิง
นี่เคยซื้อปืนอยู่ แล้วก็นั่งคุยกับพี่เล็ก
เออ
ปูเนี่ยเราพกปืนกันมา นานแล้วนะ
เออ
ยังไม่ได้ยิงใครเลยพี่ว่าเราขายดีไหม
พี่เล็กนี่ไปไหนมาไหนพกปืนด้วยเหรอ
สมัยก่อนเขาหนุ่มนะเขาหนุ่ม
สมัยก่อนนะเออ เออ
เขานิยมกันแต่ก่อนผมก็พก
แล้ว
พกพกด้วยกันนะก็พกก็โอ้หนัก
เออ ไม่มีไม่สะสม
แต่ถ้านับว่าการ ซื้อเหล้ากินเป็นเรื่องสิ้นเปลืองผมผมใช้เงินอย่างเดียว
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้พี่ปูไม่ไม่ดื่มแล้วไม่เหรอ
ผมป่วย ผมป่วยเมื่อสักปีกว่าๆที่แล้วเป็นตับตับตับอ่อนอักเสบ
โอ
ก็เลยห้ยุดกินเหล้า
เบาลงเบาลง
แล้วก็หันหันมากินไวน์ พอพอกินไวน์คนก็ถามเนี่ย
ฮะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้กินไวน์เหรอแล้วก็บอกเออช่วงนี้รายได้ดีขึ้น
พี่แต่กินไวน์อ่ะพอเราดื่มไปสักพักมันก็ต้องถึงอีกอ่ะมันขวดนึงเป็นหมื่นเป็นแสนนะ มีไหมมีไหมสี่ห้าพันพอซื้อได้ก็
อ๋อ ถ้าถ้าหลักๆไม่ถึง เจ็ดแปดร้อย
หลักๆ
เพราะเพราะกินกินเยอะผมกินไวน์วันละห้าหกขวด
เป็นประจำ เฮ้ย จริงเหรอพี่
จริง ก็เราก็คิดไปเองว่าเราไม่กินเหล้าละ ไม่น่าจะเป็นไรเลย
เออก็เบาหน่อยแต่ว่าก็ยังยังดื่ม
ก็มันก็ ดื่มทุกวันเลย
พี่ปูครับเมื่อกี้ที่บอกว่าผมไม่สะสมอะไรผมมีแค่กีตาร์พี่ปูใช้กีตาร์อยู่กี่ตัวพี่มีตัวไหนที่รักบ้าง
คือมีทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบตัว
ยี่สิบตัว
ครับแต่ว่า
ใช้ทุกตัวไหม
เวียน
เวียน
เวียนมาใช้
อืม
แต่บางตัวมันก็เป็นกีตาร์ที่เหมาะสำหรับอัดเสียงก็ไม่เอาไม่เอาออกมาใช้
ครับ ครับ
เวลาไปห้องอัดถึงเอามาใช้อะไรเงี้ยแต่ถ้าตัวที่ใช้ก็คือเวียนอย่างใช้ตัวนี้แต่ใช้ทีละสองตัวประทัว
ครับ ครับ ครับ
สองตัวก็เดือนหนึ่งเปลี่ยน
ฮะ
พอไม่ได้ใช้งานมันจะไม่ดี
ไม่ดีนะ
มันต้องใช้
เหมือนรถยนต์
เออเออมันต้องใช้
เออที่ติดมือเลยเห็นเมื่อกี้ในใน
เออ ปัจจุบันตัวเนี้ยตัวมันเป็น Fender อเมริกาอันนี้ไปไปไปเจอต่างจังหวัด
นักดนตรีเขาเล่นอยู่
นักดนตรีเขาเล่นเนี่ยมันเก่าแล้วแล้วเขาก็คนหนุ่มมันไม่เท่ผมเลยไปซื้อกีตาร์ใหม่ให้เขา
ฮะ เหรอ
แล้วก็เอาตัวนี้มา
เราชอบตัวนี้
ครับ
คลาสสิก
ใช่ใช่เก่ามากเลย
เออ โอ้ แล้วเสียงเนี้ยบมากนะเมื่อกี้พี่ปูเล่นเสียง Fender ตัวนี้มัน
โอ้เจ๋เจ๋งเลย
เจ๋งเลยนะ
เจ๋ง
ก็คือเราไปฟังเราได้ยินแล้วเขาเล่นอยู่
ครับ
ชอบ
ครับ
ก็เลยนำเสนออันนี้ให้พี่ปูครับถามถึงเรื่องเนี้ยอะโทรศัพท์พี่เนี่ยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี้ยพอมันมันเป็นอย่างเงี้ยต้องใช้มันอะ
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราก็ส่งไลน์ส่งเรื่องงานเรื่องอะไรภาพรูปภาพส่งไปหรือพี่ไปซื้อของพี่กดโอนเอ้ยยืมตังค์หน่อยเว้ยเอ้ยกดโอนแอปเนี่ยพี่ปูไม่ใช้อะไรพวกนี้เลย
อ่า ไม่ใช่คือเอาเอาเฉพาะเรื่องงานเอาเอาเรื่องงานก่อน
อืม อ่าเรื่องงาน
ผมไม่ต้องคุยงานไงผมก็มี
ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
เออ
อ่า แต่ผมอยากรู้อะไรที่มันใหม่
เออ
ผมก็ให้น้องที่ขับรถให้ผมมาให้เปิดเปิดให้ดูหน่อย
เออ เออ แล้วพี่รับรู้ข่าวสารจากอะไรพี่ปัจจุบันนี้เขาไม่ค่อยอ่านหนังสือพิมพ์แล้วเขาก็รู้จาก Facebook บ้างอะไรบ้างพี่พี่รับรู้ข่าวสารจากไหน
ผมก็ผม ผมก็ดูทีวีโอ้ทีวีประเทศไทยเดี๋ยวนี้ข่าวเยอะอะไร
เออเออดูยังดูทีวีอยู่
ช่องข่าวโอ้โหเยอะ
อืมอืม
เนี่ยก็ดู
เออ
วันนี้มีอะไร
เออ
เอ่ออย่างถ้าเรื่องธุรกิจธุรกรรมเรื่องเช่นโอนเงิน
อ่าอ่าอ่า
ผมก็ยังโอนทาง เอ ที เอ็ม อยู่ เขาก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรแต่เดี๋ยวก็ขับรถผ่าน
เดี๋ยวขับรถผ่านแล้ว
แต่ถ้าสมมติว่ามันเร่งรีบ
เออ
ก็บอกโทรบอกเพื่อนเนี่ยเฮ้ยมึงช่วยโอนเงินไปบัญชีนี้หน่อย
เออ เออ
เดี๋ยวกูคืนให้อะไรเงี้ย
อ่าใช้วิธีนี้คลาสสิกนะพี่นะคลาสสิกเออคลาสสิกพี่ปูครับพี่ปูเคยคิดจะเล่นหนังเล่นละครไหมครับ <laughs> ออกรายการทีวียังไม่ไปเลย
เคยเคยเล่นเป็นรับเชิญเรื่องผู้หญิงห้าบาป
ครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต
ครั้งเดียวไปแป๊บเดียวเขาถ่ายผมก็บอกว่าผมอยู่ได้สองชั่วโมง
ตอนนั้นโด่งดังเปรี้ยงป้างยัง
อุ้ยตอนนั้นก็เป็นวัยกลางคนแล้ว
สุดแล้วใช่ไหม
อ่าก็ คือคุณพี่ที่ทำหนังเนี่ยแกได้โอกาสครั้งแรกในชีวิตแกที่ได้ทำหนังได้ทุนได้กัน
ครับ ครับ
ได้กำกับหนังได้
ครับเอ่ยชื่อได้ไหมพี่เลย
พี่พี่สุกิจสุกิจนรินทร์จะเป็นมิตรสหายกัน
ครับ
ในผับ
อ๋อเป็นพวกเพื่อนเพื่อนกัน
เอออยู่ ไปไปร้านเดียวกันก็จะเจอรู้จักมักคุ้น
อ่า
เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ก็จะมีแขกรับเชิญเต็มเลยเจ้ากอแก้วยังเล่นเลย
เหรอ
ใช่ท่านท่านเสียไปแล้ว
ผู้ใหญ่นะ
ครับเจ้ากอแก้วคุณทิวาสารจูทะ
ครับบกสีสัน
ศรีสัน จกเมืองชัย
เออกิติเกษม
ใช่ใช่ก็มีอีกหลายคนนะ
เอ้ยก็คือคนที่มีชื่อเสียงในประเทศทั้งนั้น
ใช่ใช่ใช่มาเล่นกันเต็มเลย
หนึ่งในนั้นคือปู พงษ์สิทธิ์ คำภีร์
ใช่ใช่ผมเล่นเป็นหัวหน้ายามจกนี่เป็นลูกน้อง
แล้วในในเรื่องต้องไปทำอะไรเพราะดูหนังผู้หญิงห้าบาปเนี่ยโอ้โหพี่ร้อนแรงนะร้อนแรง
แล้วก็ร่วมกัน ร่วม ร่วมกันแอบถ่ายคนเขาแอบพอดรักนู่นนู่นนี่นั่นกัน
โอ้เรื่องนี้ สุดยอดโอ้ได้ดาราแต่ละคนนี่กิตติมศักดิ์ทั้งนั้น
เขาก็ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้
แล้ว ดัง
ณเวลานั้นนะ
อืมถ้าอยากดูนะ เอฟ ซี ก็ไปหาวิดีโอเก่าๆดูผู้หญิงห้าบาปนะฮะหัวหน้ารปภไปแอบดูเขาพอดรัก
ไปทำมองไปทำมอง
เออไม่น่าเชื่อพี่ปูเล่นหนังนะรับเชิญหนึ่งเรื่องนะผู้หญิงห้าบาปแต่เอาจริงเคยมีคนมาชวนไหมพี่
นี่นี่
พี่เล่นละครหน่อยพี่ให้พี่เป็นโอ้โหนี่เลยเล่นหนัง
เล่นหนัง
พี่ไม่เอา
โอ้
ผมไม่มีเวลา
ถ่ายรูปยังเงอะง่าเลย <laughs> จริง ถ่ายรูปเลย
เออ
ทำท่าอะไร
เออก็ปฏิเสธเข้าไป
ครับ
นะครับเอาละครับก็คิดว่าคงไม่ได้ดูนะผมตอบแทนเลยนะพี่ปูถนัดร้องเพลงนะครับ พี่ปูครับ <laughs> อันนี้ถามน่ารักถามง่ายพี่ปูชอบทานอะไร
เดี๋ยวจะหาว่าดัดจริตผมผมผมชอบส้มตำมาก
ส้มตำอาหารบ้านเรา
ชอบมากกินได้ทุกวัน
ส้มตำไก่ย่าง
ชอบแต่ว่าเนี่ยเป็นลาวแล้วกินไก่ย่างไม่ได้มันเป็นปมด้อยนะเป็นเกา
อ๋อพี่ปู เขาเออเออเออส้มตำพี่ใส่ปลาร้าไหม
<laughs> ใช่ใช่ผมเป็นเกา ก็จะแอบ โอ้แน่นอนเวลาไปไปร้านก็ต้องบอกพนักงานนะ
ตำ
ตำส้มตำ ตำลาวนะ
อ่ะ
ลาวกินให้คิดเอง
<laughs> เผ็ดไหมพี่
โอ้ผมแล้วเวลาเข้าห้องน้ำห้องน้ำยิ่งใหญ่
<laughs> เผ็ดไปถึงตอนนั้นเลย <laughs> นะส้มตำครับคนอีสานนะฮะก็ต้องกินส้มตำพี่บอกว่า พี่ไม่ชอบไปต่างประเทศเลย
ไม่ไม่ชอบผมไม่ชอบตั้งแต่สนามบิน
ทำไมอะพี่ทำไม
ไม่ชอบบรรยากาศ
กระบวนการมันเยอะ
ที่ต้องบินอยู่ทุกวันนี้เพราะมันจำเป็น บินในประเทศนะ
พี่ไม่ชอบนั่งเครื่องบินไหมกลัวความสูงหรืออะไรไม่เกี่ยว
ไม่ไม่กลัว ไม่กลัวแต่ไม่ชอบบรรยากาศ
อืม
สนามบินในเครื่องบินแล้วอยู่บนเครื่องบินนี่แหละมันเป็นภาระ
ทำไมอ่ะ
ผมทำอะไรไม่เป็นผมปรับไม่เป็น เปิดดูอะไรผมทำไม่เป็น
<laughs> เออเออ
ขากลับผมไปเล่นออสเตรเลียจำได้ไปโจกับกล้องเขานั่งข้างหน้าไปหน่อย
ครับ
เราก็อายเขา
ครับ
กลัวโชคดีมันเครื่องบินไทย
ครับการบินไทย
ไทยไปเลยเขาดูออก
แอร์แอร์
เขาดูออกว่าทำไม่เป็น
เออเออเออ
พี่จะพี่จะเอาอะไร
เออ
พี่จะทานอะไรเนี่ยนี่อันนี้เขาอาหารตึ๊ดไม่ขอวิสกี้ขวดเอาเอาเอามาเป็นขวดได้ไหมพี่จะพี่ไม่ไม่รบกวนเรียก
ขวดเลยเหรอ เออเออเออ
เขาเอามาวิสกี้สักขวดโอ้ขวด
เขาให้พี่ขวด
แก้วใบน้ำเปล่า
โอ้โห
นั่นแหละมาตลอดทาง
โอ้พี่ปู
แล้วปรับเบาะไว้อย่างเงี้ยปรับไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่าทำไม่เป็น
เออเออ เออ ตัวจริง
เปิดทีวีก็ไม่เป็นอย่างถ้าไปต่างประเทศก็โอเคตัดเรื่องเครื่องบินสนามบินเพราะไม่ชอบอยู่แล้วต้องไป ไปเจอตมเขาอะไรเขาก็ไม่ชอบเราอาจจะ เขาเรียกอะไรระแวงระแวงไปเองก็ได้หรืออะไรแต่
ครับ
ว่าหน้าตามึงไม่ไม่ได้ต้อนรับอะไรกู
เออ
กูพวกผิวเหลืองไปโอเคไปถึงตอนเล่นดนตรีเนี่ยก็มีความสุข
ครับ
ก็เจอคนไทย
คนไทยอืม
เจอได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนคุยกัน
อืมอืม ครับครับพี่ไปเล่นที่ไหนบ้างพี่ในโลกเนี้ยพี่ไปทั่วยัง
อเมริกาก็อเมริกาหลักๆอยู่แล้ว
อ่ายุโรป อ่ายุโรปอเมริกา
มายุโรป ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นยังไม่ได้เล่นจริงจังแต่เคยไปไปเล่นเจ้าแจ๊ะเพื่อนชอบ
อ่า อืม
เพื่อนในวงทุกคน
ทุกคนพี่
ทุกคนมีความสุข
เออทุกคนเชื่อผมเชื่อร้อยอ่ะ
ผมยกตัวอย่างไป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 ซิดนีย์กับเพื่อนที่เป็นนักดนตรีเขาจะต้องไปไอโอเปร่าใช่ไหม
โอเปร่าเฮาส์
อ่ะ
สัญลักษณ์เนี่ย
อ่ะ ผมก็ไม่ไป
พี่ไปถึงออสเตรเลียพี่ไม่เคยไปดูเหรอ
ไม่ไปดูผมผมก็นั่ง
เอ้า
บอกผมเดี๋ยวกูรออยู่ผับ ก็หาผับนั่ง
ไม่เดี๋ยวนะ
นั่งดื่มรอ
พอเวลาเวลาเวลาไปต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีทีมต้อนรับก็คือคนจัดงานน่ะ
ครับ
แน่นอนธรรมชาติเพราะว่าไอ้คนที่ไปเนี่ยมันจะต้องอยากพาไปเที่ยวพี่แล้วมันก็ต้องบอกพี่ปู
อ่า ใช่ใช่ อ่า
พี่อยากไปโอเปร่าเฮาส์เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมมารับกี่โมง
อ่าใช่ใช่เขาไปกันหมดแหละ
พี่พี่ไม่ไป
มีหัวหัวหน้าไม่ไป <laughs> ไปกี่ครั้งก็ไม่ไป เฮ้ยไปดูไปดูสะพานโกลเด้นเกตกัน ไปไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปดูทีวีก็ได้
ไอ้โกลเด้นเกตที่ซานฟรานอะไรนะเออแล้วแบบไปแชะสักภาพหนึ่งเฮ้ยปูพงษ์สิทธิ์เว้ยเอามาติดบ้านเอา
ใช่ใช่ ไม่ไป
แล้วอยู่โรงแรมเหรอพี่
อยู่โรงแรมหรือว่าก็จะส่อง
บาร์
บาร์ใกล้ๆโรงแรมครับ
เออ นั่ง
ไปนั่ง ชิล
เขาก็มารับไปเล่น ก็ก็ไปเห็น
ครับ ถึงเวลาก็ไปเล่น
อ่าเราก็จะเห็นบ้านเมืองแค่เส้นทางที่เล่น
ใช่
ไปจนถึงฮอหรือเป็นสถานที่ว่างั้นร้านเลินว่าไปแค่นั้น
ครับ อืมใช่ใช่
อ้าวแล้วอยู่มันไปมันก็ไม่ได้วันเดียวอยู่แล้วพี่มันต้องสามสี่วันไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
อ่า ไม่ไป
<laughs> พี่เป็นคนแปลกมาก
ไม่ไปไหน
แปลก
มีผมเป็นแฟนบ๊อบดีแลน
ครับ
แกแกมาแต่แต่นานแล้วนะแกมาเล่นที่โฮจิมินห์ผมนี่เป็นคนไปต่างประเทศไม่เป็นคือเราไม่ได้ไปทำงานถ้าถ้าไปทำงานไม่มีคน
ครับ ครับ ดูแลเออ
ดูแลไง ก็โทรหาหาหาคุณโจแอร์เอเชีย
อ่ะพี่โจ
เฮ้ยโจ บ๊อบดีแลนจะมาเล่นกูกูอยากดู
โฮจิมินห์
พี่โฮจิมินห์มึงมึงพากูไปหรือเปล่า เฮ้ย กูกูไม่ได้กูไม่ได้ชอบ
เนี่ย
แต่กูรู้ไม่ได้ชอบแต่ว่าพากูไปได้ไหมน่ารักกับเพื่อนอ่ะมันก็
เนี่ย ไปไปไป
โอเคเดี๋ยวกู ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินจองตั๋วคอนเสิร์ตเช่ารถไว้ที่นู่น
อ่ะ
พาไป
เออ
ไปถึงปั๊บ เข้าไปปุ๊บก็มี
เออ
บาร์เบียร์
เออเออ
ที่เป็นสปอนเซอร์งานนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็หานั่งกันสองคน
อืมอืม
ปั๊บบ๊อบดีแลนออกมาละ
อ่า
เฮ้ย ป๋าออกมาแล้วป๋ามาแล้วป๋ามาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
มึงไปเหรอไอ้เหี้ย กูรอมึงเลยกูไม่ได้ชอบมัน
เออเออเออ เราสนุกอยู่คนเดียว
โอ้แล้วเดินไปดูคนไทยเต็มเลย
เออ
เจอพี่ๆนักข่าวนักเขียนเป็นแฟนแก
เออ ก็คือว่าจริงๆเป็นคนถ้าไปต่างประเทศ ปกติจะไปเล่น แต่ครั้งนี้ไปดูคอนเสิร์ตเพราะว่าเราชอบบ๊อบดีแลนใช่ไหมก็พี่โจก็น่ารักก็พาไปนะพี่นะ
ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ ใช่ไป
เออมีคำถามหนึ่งที่ลืมถาม เอฟ ซี ถามมาพี่ในในอดีตเนี่ยพี่เคยมีปัญหากับพี่ดุกคาราบาวจริงไหมครับเล่าได้ไหม
ก็เราเราเป็นหนุ่มๆกัน
เออ
อยู่บ้านด้วยกันมานานนะที่เคยบอกว่าอาศัยบ้านเท้าพี่เล็กอยู่
ครับ ครับครับ
ก็อยู่ด้วยกัน
โอ้ตั้งแต่ตอนนู้นโอ
อ่าแล้วก็
้
เพราะว่ามันธรรมดามัน
งอนกันเรื่องอะไร
เรื่องการร่วมงานเนี่ยแหละเพราะเป็นไปไปงานงานหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
มันก็ไม่เห็นด้วยกันเรื่องเวลา
อืมอืม
วงอะไรต้องเล่นก่อนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วตอนนั้นพี่ดุกแกเป็นผู้จัดการ
ครับ
คาราบาว
ครับ
เนี่ยก็มีความ
ครับ
แล้วมันก็เลยสะสมแบบไม่ไม่
เริ่มจากเรื่องนั้นเรื่องเวลา
เริ่มจากเรื่องนั้นเออ
แล้วตอนหลังก็เลยงองแงงงอกแงกงอกแงกกันอ่า
อะไรผมก็ไปก้าวร้าวแกก็
เออ
ผมไปก้าวร้าวแก
เฮ้ยเหรอพี่ไปก้าวร้าวไงเลยเหรอ
เออก้าวร้าวแกไม่พอใจเรื่องเมื่อคืน
เออเออเออ
อะไรเงี้ย นู่นนี่นั่นก็
แล้วนัดดุแกไงพี่
เขาเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเขานิ่งนิ่งกว่าเรา
เออ
ก็เวลาเวลาผ่านไปเจอกันก็ก็พูด
เออ
โอเค ทำทำเป็นไม่มีไม่มีอะไร
เออหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เอ้ยแล้วไอ้ เอฟ ซี นี่มันไปรู้เรื่องนี้มาได้ไงพี่เคยไปพูดที่ไหน
ไม่ไม่ไม่เคยพูด
เอ้า
ไม่ไม่คนที่รู้ก็คือน่าจะเป็นคนรุ่น เมื่อตอนนั้น
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่ใช่
เออเพราะเรื่องนี้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องเปิดเผย
เป็นข่าวเลยเหรอ
อ่าเป็นข่าว
อ๋อ
เป็นเป็นเรื่องเปิดเผย
เออเป็นข่าวคือตอนนั้นพี่ก็ดังแล้วทีแสดงว่า
ดังดัง
เออเหรอโอ้แต่ตอนนี้โอเคแล้วไม่มีอะไรกัน
ดัง ไม่มี
รักกันเป็นเพื่อนกันแล้ว
เออไม่แกก็เป็นรุ่นพี่
เออ เออ
แต่ก็อาจจะก็คิดว่า
ไปรุ่นนะตอนนั้นเออ
เป็นเป็นวัย
พี่ปูครับพี่ปูเคยทะเลาะกับแฟนเพลงที่มาก่อความวุ่นวายในคอนเสิร์ตพี่ปูบ้างไหมครับผมขอเด็ดๆสักหนึ่งเหตุการณ์ครับพี่
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่ากวน เช่น
เช่น
ช่วงโควิดอ่ายกตัวอย่างใหม่ๆนะ
ครับ
เขาห้ามสัมผัสก็มีป้ายไปอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็จะมีอย่างนี้แหละ โดยเฉพาะในผับ
ขอจับมือหน่อย
แล้วก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย
เออ
แล้วจ้องหน้า
เออเออ
มันเครียดนะ
อืมอืม
ถ้าถ้าอยู่บนเวทีแล้วมีคนมา
เออเครียดเครียดเครียด
เครียดนะ มันเครียดมันอะไรก็ไม่รู้
เออเออ
แล้วมึงต้องการอะไรก็
ก็ ก็เขาบอกอยู
เขาไม่ให้จับ
่ เออ เขาเป็นกฎหมายเราจะจับไปนี่เขาหยุดให้เล่นแล้วก็
ใช่ ใช่
ถูกปิดเลยนะร้านอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่แล้วในปัจจุบันก็จับได้เพราะเขาคลาย
เอออ่าอ่า
ก็จับ
ครับ
ตอนร้องเพลงอยู่ก็คนมาจับไหม
อืม ครับ
ทั้งแบกกีตาร์อยู่ปากก็อยู่กับไมค์แล้วไปจับมึงได้ไง
เออ เออเออ
แล้วก็จะงอน
ก็เล่นอยู่เล่นอยู่
ก็จะงอนงอน
อืมอืม
นักเลง
แค่นี้ไม่ได้วะเออมันจะมีนะคนประเภทนี้นะ
เออ เออ
<laughs> เฮ้ยยิงเหรอไอ้ปูอะไรเงี้ยนะตะโกนมา
เออยิง ต่อไปไม่ฟังเพลงแล้ว
อืมอ่า
เออ เวลาเขามาจับก็ไม่มาจับ
เออ
มันมีจังหวะนะแต่หมายถึงว่าสถานการณ์ปกติไม่เกี่ยวโควิด
เออ ครับ
มันจะมีจังหวะจับมือ
เออ
เป็นช่วงที่เออ
ครับ
สักสี่ห้าเพลงก็หน่อยก็เออจับมือกันแล้วมึงก็ไม่มาจับ
เอาแต่ใจ
แล้วก็เวลาเลิกร้องแล้วจะเดินมาคนเดียว
เอาแต่ใจ เออเออเออโชว์โชว์เพื่อน
เห็นเดินมารู้เลยเสียวละ
เออเออ
เราก็เสียว จากจะบอกว่าอย่าทำอย่างนี้เลย
เออเออ
ตอนมันเดินมาก็จะบอก
แล้วพี่ แล้วพี่รับมือยังไงพี่พอเจออย่างเงี้ยมองจ้องนะจ้อง
พยายามเล่นให้จบเพลงแล้วก็ค่อยบอกว่าไม่จับ
ไม่มองมัน อืมจับไม่ได้ครับ
เคยเคยแบบนี้ด้วยบอกว่าไม่ผมกูกูไม่ชอบมึง มึงก็มีเสรีภาพกูก็มี มือของกูกูจะจับหรือไม่จับใครก็ได้
เออ เออเออเออ
เรากูจับคนอื่นแต่กูไม่จับมึง
เออ เออกูไม่ชอบ
กูไม่ชอบมึง
เออ ก็มึงทำอย่างนี้กูจะไปชอบมึงได้ไงเอาพูดตรงๆลูกผู้ชายด้วยกันเว้ย
มึงจะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ เออเออเอาละครับก็ตอบคำถามแฟนคลับนะมีคำถามหนึ่งลืมไปพี่ปูเคยมีปัญหา ถึงขนาดว่าโดนปืนจ่ออะไรต่ออะไรเอ้ยพี่มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
โอ้ย นักร้องคนนี้ปัญหาเยอะเหลือเกิน
ไอพี่ทำไมเรื่องเยอะอย่างเงี้ย
โอ้ปัญหาเยอะเหลือเกิน
มันเกิดอะไรขึ้นพี่ตอนนั้นเล่าได้ไหมอันนี้เล่าได้ไหมเออ
ได้ นี่ก็เป็นเรื่องเปิดเผย ก็นี่แหละจับมือปัญหาการจับมือ เวลาจับก็ไม่มาจับเวลา
แต่จะจับตอนเล่นดนตรี
ใช่เวลาเขากลับไปที่โต๊ะแล้ว
เออ
พอเริ่มเล่น มาละ
อืม
รอบที่หนึ่ง
ครับ
ก็กลับไป
อ่า
เดี๋ยวก็เล่นเล่นเพลงเดี๋ยวมาอีกแล้ว
เออ
คงหลายครั้งแกก็คงโกรธ
เออ
คงงอนนะ ก็เลย
เฮ้ย
เออเออประมาณนี้
พกปืนมาเลยเหรอ
พกปืน
โอ้โหแล้วอย่างนี้เลยเหรอเอ้า
เออจอจอตรงนี้ผมอยู่อย่างเงี้ยเป็นระยะประมาณนี้อันเวทีใช่มันสูง
อ่าฮะ
ระยะแบบ
เอาแล้วเล่นตีอยู่ต้องหยุดเดี๋ยวพี่
ไม่หยุด
เอาแล้วพี่ไป
ไม่ไม่ผมก็คว้าปืน
คว้ามาเลย
คว้าแย่งมาไม่ได้หรอกแต่ว่าโกรธ
จับพอตอนนั้นพี่ปูก็ขึ้นเหมือนกัน
โกรธรู้ทำอย่างนี้กับกูได้ไง
เออ เออเฮ้ยเฮ้ยมึงเกินไป
เออ
จับก็ยื้อกันไปยื้อกันมา
ยื้ออยู่แป๊บหนึ่งอ่าตื้อๆก็จะผ่านพ้นไปเขาก็
อ่าหน้าเวที ยื้อกันออกไปแยกออกไป
หนีหนีเอาไปหนีไป
อ่าใช่
แล้วผมไม่ก็คิดว่าผมก็เล่นปกติ
อ่า
เสร็จแล้วผมก็เล่นปกติก็พอรุ่งขึ้นก็โอ้โหมันเป็นข่าวออกไปมันมันเป็นมันเริ่มมีคลิปแล้วไง
อ่า อ๋อ
สมัยก่อนเริ่มมีคลิปใหม่ๆ
อ่าฮะฮะเป็นข่าวออกไปแล้วเฮ้ยปูพงษ์สิทธิ์โดนปืนจ่อหน้าเวทีเว้ยเฮ้ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนพี่
ครับครับ อ่า ใช่ใช่ อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญฮะ โอ้แต่พี่เขาใจร้อนนะจับมือไม่ให้จับแบบเอาปืน โอ้โห
คนก็คนเขานึกว่าผมใจถึงผมบอกเฮ้ยใจถึงอะไรกูกลัวจะตายนึกว่าให้ดอกไม้ก็จะจับ
เนี่ยเนี่ยไม่จริงอะตอนนั้นตอนนั้นนี่คิดคว้ามาได้นี่ตบ เออ พี่ปูครับ พี่ปูเคยโดนปืนจ่อหัวจริงเปล่าโอ้นี่สายนักเลงนะคนนี้เขารู้เรื่องพี่เกี่ยวกับมีเรื่องมีราวหมดเลยเนี่ย
จริง หลายก็บอกด้วย
หลายก็บอกเฮ้ย
ในในข่าวเดียวกันแต่มันไม่มีข่าวไม่มีเพราะผมเพราะผมอยู่เฉย
เหรอเฮ้ย เฮ้ยพี่แล้วทำไมอะทำไมเกเรกันขนาดนั้นมัน
ไปเที่ยวเที่ยวที่หนึ่งที่อุบล
อันนี้ไม่ได้เล่นแล้วเล่นจบแล้วไปเที่ยว
เล่นเสร็จละไปนั่งดื่มก็ไปกับน้องสองคน น้องสเตทบอยที่วงอ่ะ
ครับ
ก็มีโต๊ะเขาก็พยายามจะจะเข้ามาจะมาถ่ายรูปจะมาอะไร
อ่าอ่า
ไอ้น้องนี่มันก็ทำหน้าที่มันเพราะบอกเขานั่งอยู่เฉยๆก็อยู่
อ่า อืมอืม
มันก็จะไปกัน
พี่ครับเดี๋ยว
อ่าไปกันนั่นแหละ
เอ่อ ตามสไตล์นะ
อ่าแล้วนี่ก็ขาใหญ่เขาก็จะล่อ
เออ
จะล่อน้อง
จะล่อไอ้นี่เออเออ
จะล่อน้องผม บอกเฮ้ยไม่บอกไม่ได้ เอามึง มึงต่อยกับมันไม่ได้มึงมาเลยคนหนึ่งต่อยกับน้องกูไม่
เออ
อย่ามาลุมอะไร
เออเออ
อ่ะก็มันก็เกเรก็ทำแก้วแตกทำอะไร เจ้าของร้านก็
วุ้งวิ่งวุ้งวิ่ง
เจ้าของร้านก็มาขอให้ผมกลับ
ฮะฮะ
เพราะว่า ส่วนใหญ่เป็นลูกพวกนักการเมือง
อ๋อนั่นแสดงว่าลูกค้าประจำ
ขายใหญ่ขายใหญ่
อ่าขายใหญ่ขายใหญ่
ก็กลับผมก็กลับ
อ่าครับ
กลับไปถึงโรงแรมนั่งอยู่บนเตียง
ครับ
โกรธโกรธโกรธไม่หายเลย
เฮ้ย
ไม่มีใครอยู่บ้างเนี่ย มีคนขับรถ สองคัน
<laughs> โอ้โห
มีน้องเสร็จบอยสองคน
อืม เออ
มีเพื่อนน้องตีคนหนึ่งไปด้วยไอ้มือไวโอลิน
เออเออ เออ
กลับไปกูโกรธมันไปถึง
กลับไปอีก
กลับไปถึงเขากำลังออกมาพอดี เขากำลังกลับกันพอดีครับ
เออเออ
เดินจะเดินเข้าไปไง
ครับ
โอ้โห ทุกคนมีปืนหมด
ห้าคน
คนน่ะเยอะกว่านั้นแต่ว่าปืนมีประมาณห้าหกกระบอก
โอ้โห ปู พงษ์สิทธิ์
เราก็เดินเข้าไปหากลุ่มพวกพวกเขา
เออ
เออถ้ากูตายตรงนี้พรุ่งนี้เพื่อนกูจะมาหามึง
ขู่เขาอีกแหมมีไม้อันเดียว
อืม เออ
แหม
เพื่อนกูมาหามึง
แล้วเขาไงพี่เก็บปืน
เก็บเรื่องวิ่งขึ้นรถ
เหรอ
ครับเอาไปเลย
โอ้โหพี่
แล้วเพื่อนผม ไอ้ไวโอลิน ไปกลับไปที่โรงแรมบอกโทรหาลูกๆคนเล่นไวโอลิน
คนนี้ คนนี้เหรอคนนี้
ชื่อชื่ออีทชื่ออีท โทรโทรไปหาลูกมันจิตตกอ่ะโอ้ลูกถ้าพ่อเป็นอะไรไป เด็กนี้เด็กนี้นะ
เออเออเออสั่งเสียสั่งเสีย
ทั้งเสีย
สั่งเสียก่อนเลย
เราก็ไม่รู้ถ้ามันถ้ามันดังขึ้นมาสักนัด
โอ้โห
มันคงเละ
เออเออเหตุเหตุการณ์วันนั้นพี่ปูพี่ปูได้เรียนรู้อะไรพี่เรียนรู้อะไรพี่
ใช้ชีวิตประมาท
อืม
แล้วเลยพี่มีพี่พี่ รักกันทะเลาะเสียโทรมาด่า
เออ เออด่าเลยด่าเลย
ด่า ใช้ชีวิตอย่างนี้จริงแหละก็ไม่ควรไม่ควรกลับไป
อืม อืม เออเออก็จริงพี่นะมันจบไปแล้ว
ไม่ควรเลยผมเกลียดชังคนแบบนี้
อืมอืม
แล้วคนที่ประพฤติอย่างเงี้ยคือคงทำจนเคย
อืม อืม
ยิ่งอยู่ต่างจังหวัดนะ
อืมอืม
พวกพวกคนแบบเนี้ยมันน่ารังเกียจ
อืม อืม
ไปเบ่งไปอวดไป
อืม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 
เสียเสียนิสัย
ครับ
แล้วมันโตเป็นผู้ใหญ่มันจะเป็นยังไง
เออ
เราก็ต้องยอมรับความจริงนะว่าเวลามีปัญหาแบบนี้เนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งก็เกิดจากเราดื่ม
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีที่ผมทำปัจจุบันจนถึงปัจจุบันนั่นคือไม่ดื่มกับคนอื่น
อืม
นอกจากพวกกัน
อ๋ออืมพี่ปูครับนอกจากหลวงพ่อพระไสยพี่ปูศรัทธาหลวงพ่ออะไรอีกครับ โอ้หลวงพ่อพระไสยนี่ห้อยติดตัวตลอดเลย
ผมไม่มีความรู้เรื่อง
เรื่องพระเครื่อง
ใช่เลยไม่รู้เลยไม่รู้ชื่อ
อืมอืม ก็คือหลวงพ่อพระไสยอย่างเดียว
เพราะอะไรเพราะว่าเอาไว้เตือนตัวเองอะอย่างน้อย
ครับ
เรามาจากไหน
อืมเป็นพระพุทธรูปของชาวอีสาน
ใช่ครับ
เหมือนกับหลวงพ่อโสธร
ครับ
นะฮะเป็นพระพุทธหลวงพ่อพระไสยเนี่ยอยู่หนองคายศักดิ์สิทธิ์มากนะท่านผู้ชมศักดิ์สิทธิ์มากต้องหาไว้
โอ้ แขวน
องค์นี้ได้มายังไงพี่
พ่อฮะ
อ๋อพ่อให้มา
ครับ
เพราะว่าหลวงพ่อพระไสยรุ่นที่พี่ปูห้อยถ้าคุณพ่อให้มานี่แสดงว่าเป็นรุ่นเก่าแก่นานนะอืม
เก่าเก่ามาก ครับ
โอ้สวยครับพี่สวย อันนี้นะพี่ไม่รู้จะถามดีไหมแต่จะมองว่าเขากวนก็ไม่ใช่ นะฮะพี่ปูเจ้าชู้ไหมครับ
ก็
<laughs> ไม่กล้าถามไม่รู้ภรรยาดู หรือใครดูอยู่บ้าง
หมายว่าเห็นได้ชัดว่าเจ้าชู้
เออเอ้าแมนแมนเลยเหรอ
ปฏิเสธไปก็เขา
ตอบได้
ก็ตอบได้ก็
อืม
ก็เห็นได้ชัด
ครับ
เจ้าชู้บอกว่าไม่ก็ ไม่ดัดจริต
<laughs>
เพียงกระซิบเบาๆกล่าวคำรัก ก็แน่นหนักกว่าภูผามหาศาล หวานน้ำผึ้งหอมบุหงาละดามานไม่เปรียบปานคำรักสักเสี้ยวเดียว รักเดียว ใจเดียว จริงใจ ซื่อสัตย์สารพัด ซื่อตรง เอ้ย
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ